เวลาเราภาวนานะ ต้องพยายามจำอารมณ์หลักให้ได้นะ จำอารมณ์หลักให้ได้ คืออารมณ์ของตัวรู้เนี่ย ตัวรู้ที่มัน บางครั้งมันทำหน้าที่รับ บางครั้งก็ทำหน้าที่รู้ บางครั้งมันก็ทำหน้าที่สังเกต สังเกต เนี่ยเรานั่งดูเราสังเกตดูนะ เวลาเรากดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะ ทำหน้าที่สังเกตกับเห็น อย่างเวลาเห็นก็เห็นว่า มันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเวลามันเห็นเนี่ยนะอ๋อนี่มาแล้วก็ผ่านไปนี่มาแล้วก็ผ่านไปอันนี้ก็เรียกว่าอารมณ์รู้ นะอารมณ์ตัวรู้ นะ อารมณ์ตัวรู้เนี่ยมันจะแสดงออกมาใน ห้าลักษณะนี้เสมอเสมอนะ แล้วก็ ไม่ทำอะไรทำหน้าที่รู้แล้วจบ ทำหน้าที่รู้แล้วก็จบนะรู้จริงๆเนี่ยจะไม่ทำอะไรนะ ถ้าทำอะไรไม่ใช่รู้เพราะเป็นการปรุงแต่ง มันจะต่างกัน แต่เราดูบ่อยๆเนี่ยเวลาเราฝึกเนี่ย คอยฝึกสังเกต รับรู้สังเกตเห็นเนี่ย รับก็ทำหน้าที่รับ นะตาหูจมูกลิ้นกายก็ใจทำหน้าที่รับ แล้วก็รู้มันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นนะ มันเป็นแบบไหนก็รู้แบบนั้น ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้จะให้เป็นแบบนู้นนะ สภาวะธรรมมันเกิดแบบไหนก็รู้ไปตรงๆซื่อๆนะ เรียกว่ารู้ไปตรงๆฟุ้งซ่านก็รู้ฟุ้งซ่านสงสัยก็รู้ว่าสงสัย เบื่อก็รู้ว่าเบื่อ ง่วงก็รู้ว่าง่วง คิดก็รู้ว่าคิด ได้ยินก็รู้ว่าได้ยินอย่างเงี้ย พัฒนาที่รู้อะรู้อย่างตรงๆสิ่งที่ถูกรู้เป็นยังไงก็คืออย่างนั้นแหละ ไม่ได้มี เสริมไม่ได้มีเติมไม่ได้มีแต่งอะไรอันนี้ก็ทำหน้าที่รู้ อาจารย์หน้าที่สังเกตก็คือคอยดักสังเกตดูว่าเนี่ย สังเกตแต่ละอย่าง มีที่ลักษณะต่างกันนะ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะสังเกตดูความแตกต่างของมันไปนะ เสียงแต่ละเสียงมีความแตกต่างรูปแต่ละรูปก็มีความแตกต่างนะ รสแต่ละรสก็มีความแตกต่างอารมณ์แต่ละอารมณ์ก็มีความแตกต่างกันไป มันแตกต่างกันไปเนี่ย นี่เราก็สังเกต เวลานั่งดูร่างกายสังเกตร่างกายพวกเห็นร่างกายกระพริบตาก็มีเห็นอาการนั่งก็มีเห็นอาการอุ่นก็มี เห็นอาการเคลื่อนไหวก็มี ที่เกิดขึ้นกับร่างกายอย่างเงี้ยนี่ก็เราสังเกต ส่วนเห็นยังไงเห็นสภาวะทั้งหลายที่เข้ามาแล้วก็สลายตัว เกิดแล้วก็หายเกิดแล้วก็หายเกิดแล้วก็สลาย อยู่อย่างนั้นน่ะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ย มีดวงตาเห็นธรรมก็เห็นแบบเนี้ยประจำประจำ เห็นทุกเรื่องเรื่องใดเกิดเรื่องนั้นก็ดับด้วยตัวเองนะไม่ได้ไปเอาอื่นมาดับ เรื่องใดเกิดเรื่องนั้นก็ดับ ด้วยตัวเขาเอง เกิดแบบไหนดับแบบนั้น นี่ก็เห็นดับ เกิดแบบไหนดับแบบนั้นเสียงเกิดแบบไหนเสียงก็ดับแบบนั้น อารมณ์เกิดแบบไหนอารมณ์นั้นก็ดับไปด้วยตัวเองแบบนั้น นั้นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย ถ้าเราดูแบบซื่อๆตรงๆแบบนี้นะ เรื่องอยู่กับสภาวะรู้จริงๆเนี่ย จับอารมณ์ตัวนี้ให้ได้ เพราะเราจะเอารูปแบบของตัวรู้เนี่ยแหละเป็นหลักนะ ต้องให้มันคุ้นชินกับรูปแบบของตัวรู้ให้ได้ เข้าไปสมาทานเข้าไปอยู่ก็ไปรู้สึกได้เลย เนี่ยมันจะทำให้ สภาวะทั้งหลายเนี่ยที่มันจะปรากฏเกิดขึ้นเนี่ย มันจะค่อยๆนะ มันค่อยๆเห็นตัวรู้ชัดขึ้นชัดขึ้นยิ่งเราฝึกแยกเนี่ย แยก เรื่องข้างใน มันเกิดแบบไหนก็ดับแบบนั้นเรื่องข้างนอกมันเกิดแบบไหนก็ดับแบบนั้น เรื่องมันรู้นะตัวรับรู้สังเกตเห็นก็รู้พฤติกรรมของสองอย่างเนี่ยเรื่อยๆ รู้ข้างนอกรู้ข้างในมันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆงั้นเราต้องพยายามฝึกให้มัน ตลอดนะเล่นกับมันตลอด รู้เล่นๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะได้นิสัย ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตาม สังเกตอย่างเงี้ยบ่อยๆคอยดู ข้างนอกข้างในเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วคอยดูซิว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ภายนอกคิดนึกอยู่ภายใน สภาวะรู้อยู่ตรงกลางคอยจะฝึกรู้อยู่ เรื่อยๆแล้วก็รู้แบบธรรมชาติกับรู้แบบกำหนดขึ้น บ่อยๆย้ำนะย้ำตรงนี้ให้บ่อยๆ ทำให้จิตก็คุ้นชินกับตัวเองให้ได้ทั้งหมดเลยนะ ที่เราฝึกให้จิตมันคุ้นชินกับตัวมันเอง ให้มันคุ้นชินกับการรู้อารมณ์ ไม่ได้ไปคุ้นชินกับอารมณ์นะ แต่เพราะอย่างยิ่งมันชอบไปคุ้นชินกับความคิดเนี่ย อันจะต้องพยายามหัดให้เขาคุ้นชินกับตัวเองเนี่ย มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะเนี่ย ตนที่นี่หมายความว่า มีสภาวะรู้เป็นที่พึ่งมีสภาวะรู้เป็นสรณะไม่อาศัยสรณะอื่นอีกแล้ว นะ ไม่งั้นตัณหาจะเข้าแทรกโอกาสของการเกิด ต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้จะเข้าแทรก